ฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้อากาศหนาว ยี่สิบแปด ฟาเรนไฮต์หรือลบสององศาเซลเซียส เราไม่พาเพื่อนๆออกไปไหนค่ะ ได้รับของขวัญมาเยอะเลยนะคะ กับเทศกาล แล้วก็ถูกใจเรามากๆทีเดียว ก็เลยไปพาเพื่อนๆอยู่บ้านเปิดกล่องของขวัญ รีวิวของขวัญที่ได้รับกันค่ะ การให้ทำให้ได้รับจริงๆค่ะเพื่อนๆ เราได้รับแล้วเราก็ส่งมอบต่อให้เสมอ ไม่ละเลยต่อทุกผู้มีพระคุณ และก็ช่วยทำนุบำรุงศาสนาอยู่เสมอค่ะเพื่อนๆ มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ Have a good time ค่ะ
Thank you gift card นี่ได้มาสองกล่องเลย กล่องละ ห้าสิบ ดอลลาร์ ใช้ซื้อของใน Amazon ค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นครีมบำรุงเท้านะคะไบอันบอกว่าอย่างดีเลยใช้ส่วนนี้นะคะ นี่ถูกใจเรามากเลยค่ะกำลังเมื่อยพอดีเลย แบรนด์นี้แล้วก็เป็นเครื่องนวดนะคะ ใช้ชาร์จ อันนี้เราไปชาร์จแล้วได้มาสองเครื่องเลย ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ใส่หัวนวดลงไปนะคะ นวดได้ทุกจุดเลยที่เราปวด ปรับระดับความเร็วความแรงถูกใจค่ะ มีขายใน Amazon ด้วยนะคะ ก็ rate ราคาเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ตามที่เราเปิดดูนะคะ นี่ภาพคู่มือก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ major muscle ต่างๆ ถ้าเวลาปวดถูกใจมากเลย นี่นะคะ เปิดตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วก็มาปรับระดับ นี่เอาระดับไหนนะคะระดับสองที่เราปวดเลยอู้ feel good so good มาก ๆ เลยค่ะ อืม <laughs> นวดเอง หรือให้คุณสามีนวดให้ก็ได้นะคะเออปรับระดับตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่เรายิ่งปวดไหล่ปวดอะไรอยู่ เพราะว่าที่นี่ค่านวดจะแพงมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆนี่กระตุ้นเรายิ่งได้มาสองอันเลย ไม่ต้องแย่งกันเลยกับคุณสามีตุ๊ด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  <laughs> เออผ่อนคลายได้ดีมาก ๆ เลยปรับระดับตามที่เราชอบน้องมุกดาปวดขา เออ feel good เลย อืมเอาคนละอันกับคุณแม่เลย <laughs> อันนี้เป็นขนาดหัวต่างๆนะคะทำตามภาพ อันนี้เป็น foot massage ค่ะเพื่อนๆ ได้มาสองกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวการใช้ให้ดู How much my love?
One hundred twenty-nine dollars.
One จากคู่มือนะคะ จะเป็นแบบนี้ โอ้อะเดี๋ยวเราลองเออ test โอ้ว้าว sound good massage foot อืม look good.
ไบอันรีวิว อืม one one for ไบอัน one for
Mm-hmm.
<laughs> manager เสียบปลั๊กแล้ว แล้วก็ชาร์จ I don't know.
In there. Okay. Now put down and try.
กดเปิดอ๋อเปิดอุณหภูมิ ปรับอุณหภูมิ อ่า ว้าว Put put in.
I can feel too.
Feel feel
Mm-hmm.
what you feel? อืม
Squeeze my feet.
อืม for for in a
Help relax and tug. Yes.
relax โอ้ ว้าว
When you take back.
good ได้มาสี่ถุงเลย ทีนี้เออโอ้ยเรายิ่งชอบอยู่นวดเท้านวดอะไรแบบนี้เนาะโอ้โหสปาทุกอย่างเลย massage สปา ไม่ต้องไปร้านสปาเพราะว่าอยู่ที่นี่มันจะแพงมากนะคะเพื่อนๆนี่คู่มือมารับประทานอ่า
No.
Power โอเค
Yes. Now go up to three.
โอ
Go up to three.
้ Go up to three
Yes.
นี่อ่า
Second button and fourth button. Good.
อันนี้ปรับขนาด ปรับขนาดว่าเราจะเอานวดขนาดไหน แล้วก็ heat ละ my heart
Yeah, heat. I have heat on too.
heat heat on
เออ
It tickles.
ทิกเกอร์ทิกเกอร์
Little squeeze make them feel good.